Markov Talk.
ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของการปีน Kilimanjaro แล้วนะครับ ที่ความสูง 5,897 เมตร ผมไม่อยากจะเชื่อตัวเองว่าผมทำมันได้ ไม่อยากจะเชื่อมันจริงๆ
ในที่สุดก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการปีน Kilimanjaro แล้วนะครับ ที่ความสูง 5,897 เมตรจากระดับน้ำทะเล ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าในที่สุดผมจะทำมันได้ ผมทำมันได้จริงๆ แต่เชื่อไหมครับว่ากว่าจะมาถึงจุดที่หลายท่านเห็นอยู่ตรงนี้ 5 วันของการปีน Kilimanjaro นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย และผมเองก็เกือบขิดจริงๆในวันที่ 4 ที่ความสูง 4,300 เมตรจากระดับน้ำทะเล เพราะสาเหตุที่ผมเองก็รู้แต่ก็โง่ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่ตัวเองรู้ ทั้งๆที่ตอนก่อนผมก็เพิ่งพูดถึงจุดเดือดของน้ำที่ Kilimanjaro ไป แต่ก็อย่างที่ผมเกริ่นไว้นั่นแหละครับว่าน้ำก็เกือบทำผมไม่รอดที่นู่นเช่นเดียวกัน แต่กว่าจะได้เป็นผู้พิชิตยอดเขาที่สูงสุดในแอฟริกานี้ เส้นทางสู่ Kilimanjaro นั้นบอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่ว่าตัดสินใจอยากจะไปก็ไปได้นะครับ เพราะการปีนภูเขาสูงเกือบ 6,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลแบบนี้ต้องมีการเตรียมตัวไม่ใช่น้อย ความฟิตต้องพร้อมเพราะนี่ไม่ใช่การไปเดินเก๋ๆชิลๆ อัพ IG อัพ TikTok ลง story เดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่าทำไมอยู่ๆผมถึงได้ไปที่นั่น ก่อนอื่นขอพาทุกท่านนั่ง Time Machine ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 11 ปีที่แล้ว ณ ตอนนั้นผมยังคงเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่ <coughs> สหรัฐอเมริกา ในขณะที่เพื่อนฝูงหลายคนก็เริ่มมีงานมีการทำกันแล้ว พอดีตอนนั้นมีเพื่อนคนนึงชวนให้ผมไปปีน Kilimanjaro กับก๊วนกลุ่มปีนเขาคนไทยที่ส่วนมากเป็นคุณหมอกัน ตอนนั้นผมเองก็ยังหนุ่มยังแน่นและเชื่อว่าด้วยความหนุ่มแน่นนั้น ผมก็อยากจะทำอะไรแบบนั้นสักครั้งก่อนที่ชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสได้ทำมันอีก และด้วยตอนนั้นก็วางแผนจะไปลุยเดี่ยวทวีปแอฟริกา 5 ประเทศเดือนหนึ่งอยู่แล้ว ก็เลยตอบตกลงพวก Kilimanjaro เข้าไปในแผนซะเลยสิ แต่ไอ้คำตอบตกลงนั่นก็มาอีรอบเดียวกับคำตอบตกลงที่ผมจะวิ่งฟูลมาราธอนแรกที่ผมพูดเมื่อตอนที่ 3 เลยครับ ก็คือตกลงเพราะโดนป้ายยา แต่หลังจากดมยาจนเคลิ้มไปสักพักแล้วก็เริ่มคิดได้ว่านี่เราทำอะไรลงไปเนี่ยเพราะผลของการตกลงนั้นนำมาซึ่งอะไรหลายอย่างที่ไม่คาดคิด เหมือนเมื่อตอนที่ผมพูดถึงเรื่องมาราธอนแรกนี่แหละครับ เพราะการตกลงไปปีน Kilimanjaro สำหรับผมที่แม้จะเป็นสายเที่ยวสายผจญภัยอยู่แล้ว แต่นี่คืออีกเลเวลหนึ่งที่ไม่ใช่แค่ไปเดินถ่ายรูปเฉยๆ และด้วยชีวิตที่ไม่เคยเป็นเด็กสายกีฬาเลย ความฟิตเดิมก็เลยต่ำมากๆ ปีนั้นเลยเป็นปีที่ผมฟิตร่างกายเป็นพิเศษเป็นเวลา 2-3 เดือน เริ่มตั้งแต่การลงวิ่ง fun run ของมหาวิทยาลัย ซึ่งคืองานวิ่งแรกในชีวิตผมจริงๆซึ่งก็ไม่ได้ลงอีกเลยครับจนกระทั่ง 10 ปีต่อมา เลยต้องตื่นมาวิ่งตอนนั้นทุกเช้า และตกเย็นพอเสร็จงานก็ไปเข้าฟิตเนสกับรุ่นพี่คนไทยที่นั่น ซึ่งตอนนั้นพี่ๆเขาก็สอนท่าเวทต่างๆกับผม ผมก็จำๆมาแล้วก็ลองมาเล่นเองบ้างตอนพี่เขาไม่ค่อยว่าง ทำอย่างนั้นจนผมรู้สึกว่าตัวเองฟิตขึ้นมาพอสมควรละ เอาละลุยกันเลย ผมพร้อมละ ไหนมาดูซิ ก่อนผมไปเสื้อกันหนาวกันลม เช็ค ถุงมือ เช็ค กล้อง เช็ค power bank เช็ค อุปกรณ์พร้อม ออกเดินทางได้ ข้ามช่วงแรกของการเดินทางมาจนถึงจุดนี้ที่ Airbnb Host ที่เมืองอารูชาทางตอนเหนือของแทนซาเนียขับรถมาส่งผมที่เมืองโมชิ ซึ่งเป็นเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นที่คนจะปีน Kilimanjaro นั้นต้องมา และแน่นอนครับว่าผมก็นัดเจอกับคณะที่นั่น ทักทายและแนะนำตัวกันตามสเต็ปพร้อมกับพักผ่อนกันตามอัธยาศัยก่อนที่จะเริ่มต้นการเดินทางสู่หลังคาแห่งทวีปแอฟริกากัน ถึงจุดนี้หลายท่านก็คงอยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า การปีน Kilimanjaro น่ะมันง่ายหรือยากอย่างไร เส้นทางเป็นอย่างไร ใช้เวลาเท่าไหร่ เอาคำถามแรกก่อนครับ ง่ายไหม จะว่าง่ายมันก็ง่ายครับ และจะว่ายากมันก็ยากเช่นเดียวกัน แล้วแต่บริบท ที่ผมว่าง่ายก็คือง่ายเมื่อเทียบกับยอดเขาสูงอื่นๆ ที่ต้องใช้ทักษะในการปีนและอุปกรณ์อาทิเช่น Ice Axe มากกว่า ในขณะที่ Kilimanjaro นับเป็นยอดที่ความสูงระดับ 6,000 เมตร ที่สามารถเดินจากตีนเขาจนถึงยอดเขาได้โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆเลย ฟังดูง่ายดีใช่ไหมครับ แต่ที่ผมบอกว่ายากเนี่ย คือยากในบริบทของความสูงจากระดับน้ำทะเลนั่นเอง เพราะที่ความสูงขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ เนื่องจากถ้าหากว่าใครได้เรียนเคมีตอนมหาวิทยาลัยก็จะพอทราบว่ามันจะมีกฎที่เรียกว่ากฎความดันย่อยของดาลตันตามทฤษฎีของแก๊สที่กล่าวไว้ว่าที่ความสูงระดับนั้น ความดันย่อยของออกซิเจนบนยอดเขา Kilimanjaro นั้นมีค่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่ระดับน้ำทะเล ซึ่งหมายความว่าปริมาณออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปเฮือกหนึ่งบนยอดนั้นมีน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเฮือกที่เราหายใจเข้าไปที่ระดับน้ำทะเลซะอีก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆของร่างกายอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลของประเทศแทนซาเนียจึงออกกฎว่าในวันสุดท้ายที่จะต้องพิชิตยอดเขาเนี่ยหากไม่สามารถถึงยอดเขาได้ก่อน 9 โมงเช้าไกด์และลูกหาบจะต้องพานักท่องเที่ยวลงเขาทันทีไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม เพื่อป้องกันอันตรายจากภาวะร่างกายขาดออกซิเจนที่อันตรายถึงชีวิตนั่นเองครับ คราวนี้มาถึงเรื่องเส้นทางกันบ้าง แน่นอนครับว่าจากตัวเมืองโมชิสู่ยอดเขา Kilimanjaro ซึ่งมีชื่อในภาษาสวาฮิลีว่าอูฮูรู หรือในภาษาชนเผ่าพื้นถิ่นว่าคิโบ มีเส้นทางขึ้นสู่ยอดได้หลายเส้นทาง เปรียบเสมือนแนวคิดเรื่อง state function ในทาง thermodynamics เพราะหากในทาง thermodynamics นั้นมีตัวแปรที่ค่าสุดท้ายและค่าเริ่มต้นไม่ขึ้นกับเส้นทางฉันใด ยอดเขาและตัวเมืองโมชิก็ยังคงรอทุกคนอยู่ที่เดิมไม่ขึ้นกับเส้นทางฉันนั้น มีตั้งแต่เส้นทางมารังกู ชิระ มวยก้า รองไก แต่สำหรับคณะของผมใช้เส้นทางมาชาเมะซึ่งใช้เวลารวมทั้งหมด 7 วัน แบ่งเป็นขึ้น 5 และลง 2 โดยจุดเริ่มต้นจะเริ่มจากความสูง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเล โดยจะค่อยๆไต่ระดับความสูงในวันแรกจนถึง 2,800 เมตรจากระดับน้ำทะเล และ 3,800 เมตรจากระดับน้ำทะเลในคืนที่ 2 และ 3,900 เมตรจากน้ำทะเลในคืนที่ 3 ก่อนที่จะไปถึงบาราฟุ campsite ที่ความสูง 4,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลในคืนที่ 4 ซึ่งในคืนที่ 4 นั้นเราก็จะแทบไม่ได้นอนกันเลยครับ เพราะจะต้องออกเดินทางขึ้นสู่ยอด ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้ากันเลยทีเดียว โดยศัพท์นักปีนเขาจะเรียกการขึ้นสู่ยอดในวันนั้นว่า Summit Push และหากถึงยอดเขาในเช้าของวันที่ 5 แล้วก็จะเป็นการลงเขายาวๆ 2 วันจนกลับมาที่ความสูง 1,600 เมตรจากระดับน้ำทะเลในที่สุด กลับเข้ามาสู่ไทม์ไลน์ของเรากันต่อครับ วันที่ 28 ตุลาคม 2557 ชาวคณะออกจากโรงแรมด้วยสีหน้าสดใส ต่างคนก็ต่างตื่นเต้นที่จะได้เริ่มต้นการเดินทางสู่จุดสูงสุดของทวีปแอฟริกาในวันนี้ ผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นไม่แพ้กันครับ ก็ต้องตื่นเต้นสิจริงไหม มาถึงขั้นนี้แล้ว ถอยไม่ได้อีกแล้ว ไม่อย่างนั้นเงินที่ผมจ่ายไปก็หายวับไปกับตาสิ พวกเราขึ้นรถตู้ของบริษัททัวร์มายังจุดเริ่มต้นของการเดินเท้า นั่นก็คือมาชาเมะเกต แม้ในวันแรกพวกเราจะต้องเดินจากความสูง 1,500 จนถึง 2,800 เมตร เพิ่มความสูงมากถึง 1,300 เมตรในวันเดียว แต่สำหรับทุกคนในคณะแล้วเรียกได้ว่าชิวๆครับ เพราะที่ความสูงแค่นี้ปริมาณออกซิเจนในอากาศก็ยังไม่ได้แตกต่างอะไรจากที่ระดับน้ำทะเลอย่างมีนัยสำคัญ เทียบกับบ้านเราก็ประมาณอารมณ์ว่าเดินจากด่าน 2 ของดอยอินทนนท์ไปจนถึงยอดดอยนั่นแหละครับ เลยมีแรงเหลือที่จะชมนกชมไม้และพูดคุยกันได้ตลอดทางอ้อพูดถึงเรื่องชมนกชมไม้เนี่ยอีกสิ่งที่น่าสนใจของการเดินทางปีนภูเขาสูงแบบนี้ ก็คือการได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพืชพันธุ์และสัตว์ป่าตามความสูงนั่นเองครับ ยิ่งประเทศแทนซาเนียซึ่งอยู่ในเขตร้อนแบบบ้านเรา ที่ความสูงนั้นในวันแรก บรรยากาศเนี่ยชวนให้นึกถึงตามดอยแถวภาคเหนือไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เขียวชอุ่มมาก แถมอากาศก็ยังร้อนและชื้นมากไม่ต่างอะไรกับเมืองไทยเลยเช่นเดียวกัน เมื่อจบวันแรกที่มาชะเมะแคมป์ไกด์และลูกหาบก็มาตั้งเต็นท์และส้วมสนามให้กับเราชาวคณะ ใช่ครับ การพิชิตยอดเขานั้นไม่ใช่ว่าจะอาศัยเพียงแค่พลังกายและใจของเราเท่านั้น แต่พลังกายและใจของลูกหาบก็สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าภูเขาสูงกับลูกหาบคือของคู่กัน เพราะการที่ผู้คนมาปีนภูเขาสูงเหล่านี้ก็สามารถสร้างรายได้ไม่น้อยให้กับท้องถิ่นและลูกหาบเลยทีเดียว ก็อารมณ์เหมือนภูกระดึงในบ้านเราเนี่ยแหละครับ แต่เมื่อกี้นี้ผมพูดถึงส้วมสนามใช่ไหมครับ ใช่ครับ บริเวณตามจุดตั้งแคมป์เขาไม่ได้มีห้องน้ำเป็นกิจลักษณะเลย เพราะฉะนั้นลูกหาบก็จะต้องแบกส้วมสนามมาตั้งด้วย หากใครอยากถ่ายทุกข์ก็ถ่ายในนั้นแหละครับ และจะมีการเก็บเอาสิ่งปฏิกูลไปกำจัดโดยวิธีธรรมชาติในภายหลัง ส่วนมื้อเย็นก็จะมีเต็นท์ใหญ่อีกเต็นท์หนึ่งซึ่งเป็นห้องอาหารรวม และบรรดาไกด์กับลูกหาบก็ทำอาหารกันตรงนั้นนั่นแหละครับ ก่อนที่จะมานั่งทานดินเนอร์ร่วมกันบนเส้นทางเดินป่า เป็นอะไรที่แปลกใหม่น่าสนใจดีครับ อาหารเนี่ยก็นับได้ว่ารสชาติถูกปากคนไทยพอสมควรเลยนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไป เช้าวันที่ 2 พวกเราตื่นขึ้นมาในสภาพที่ยังคงสดใสอยู่ รวมถึงผมด้วย แต่บททดสอบที่แท้จริงนั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เพราะในวันนี้พวกเราต้องขึ้นจากความสูง 2,800 เมตร สู่ 3,800 เมตร จากระดับน้ำทะเล แม้การเพิ่มขึ้นของความสูงจะไม่มากเท่าวันแรก แต่นั่นหมายความว่าวันนั้นทั้งวันผมจะต้องอยู่ที่ความสูงที่สูงกว่ายอดดอยอินทนนท์ของบ้านเราเสียอีก และความเสี่ยงของโรคแพ้ความสูง หรือที่ภาษาชาวบ้านแถวๆสหรัฐอเมริกาเรียกว่า altitude sickness altitude sickness ก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ที่ความสูงนี้ ถึงผมจะบอกไปข้างต้นนะครับว่า Kilimanjaro เนี่ยแค่เดินจากตีนถึงยอดก็ยังได้เลย ในแง่ของทักษะเนี่ยอาจจะฟังดูง่าย แต่ความสูงคือเรื่องที่ทำให้มันไม่ง่าย เพราะเนื่องจากปริมาณออกซิเจนในอากาศที่ลดลงตามความสูง หากถึงจุดจุดหนึ่ง ปริมาณออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปก็จะเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้ร่างกายเราปรับตัวด้วยการขยายหลอดเลือด เพื่อให้เลือดนำออกซิเจนไปหล่อเลี้ยงสมองมากขึ้น เมื่อหลอดเลือดต้องขยายตัวจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาครับ ก็จะทำให้แรงที่หลอดเลือดขยายตัวเนี่ยไปกดสมองขึ้นมาทำให้เกิดอาการปวดหัว มึน หน้ามืด ซึ่งหากรุนแรงมากอาจถึงขั้นทำให้น้ำซึมออกจากหลอดเลือดเข้าสู่สมอง เป็นผลให้สมองบวม และเสียชีวิตได้ในที่สุดนั่นเองครับ ในวันนั้นผมเริ่มทานยาอะเซตาโซลาไมด์ซึ่งมีชื่อสามัญว่าไดอะม็อกซ์ซึ่งเป็นยาที่นักปีนเขามักใช้กันเพื่อลดผลข้างเคียงจากการแพ้ความสูง โดยกลไกของยาตัวนี้จะไปรบกวน buffer ของกรดคาร์บอนิก ซึ่งร่างกายของเราก็มีความมหัศจรรย์ครับ ก็จะปรับตัวเพื่อเป็นการบังคับให้ร่างกายเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปผ่านลมหายใจออก เพื่อเป็นการลดผลกระทบของแรงดันจากการขยายตัวของหลอดเลือดต่อสมอง อีกทั้งฤทธิ์ของยาตัวนี้ที่ดั้งเดิมทีคือยาขับปัสสาวะ ก็ยังช่วยลดแรงดันของหลอดเลือดได้ด้วยอีกทางหนึ่ง แต่ผมเองซึ่งอยู่สหรัฐอเมริกาในตอนนั้น ไม่สามารถซื้อยานี้ได้ง่ายเหมือนที่เมืองไทยนะครับ เพราะนี่คือยาที่ต้องให้แพทย์สั่งเท่านั้น แล้วผมได้ยานี้มาได้ยังไงคำตอบก็คือ ตอนที่ผมกลับบ้านเมื่อปีก่อนหน้าทริปนี้ ผมเคยเปรยๆกับเพื่อนสนิทคนนึงว่าอยากทำอะไรแบบนี้ เพื่อนผมคนนี้ซึ่งเป็นคุณหมอก็เลยเอายาตัวนี้มาให้กับผมซะเลย ถามว่ายานี้มีผลข้างเคียงนอกจากถ่ายเบาถี่ขึ้นหรือเปล่า มีครับ เพราะผมเองก็รู้สึกชัดเจนว่าหลังจากกินเข้าไปแล้ว ปากก็จะมีความชาๆกว่าปกติก่อนกินยา แต่ก็ดีกว่าเป็นอะไรไปจากการแพ้ความสูงจริงไหมครับ ในวันที่ 2 เมื่อเทียบกับวันแรกที่ทิวทัศน์สองข้างทางให้อารมณ์คล้ายๆกับการเดินป่าตามดอยในบ้านเรา เมื่อความสูงเริ่มไต่ขึ้นไปสูงกว่า 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้ว ความเขียวชอุ่มของป่าดิบชื้นก็เริ่มหายไป และทิวทัศน์สองข้างทางก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นทุ่งหญ้าและต้นโลบีเลีย ซึ่งดูเผินๆ คล้ายๆกับพืชตระกูลปรง แม้ผมจะยังรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยมากนัก แต่ก็เริ่มรู้สึกได้ชัดเจนแล้วครับว่าสมองเริ่มตอบสนองช้าลงอย่างชัดเจน และแต่ละก้าวนั้นก็เริ่มที่จะรู้สึกว่าหนักขึ้น ไม่ได้ชิลๆสบายๆเหมือนเมื่อวันแรกอีกแล้ว แต่ในที่สุดผมก็มาถึงชิระ campsite ที่ความสูง 3,800 เมตรจากระดับน้ำทะเลจนได้ ยังขาดอีกประมาณ 2,000 เมตรก็จะถึงยอด และในเย็นวันนั้นที่เต็นท์กินข้าว ไกด์ก็เข้ามาบอกกับเราว่า ในวันต่อมาเราจะไต่ความสูงจาก 3,800 เมตร อย่างเร็วในครึ่งแรกของวันไปสู่ 4,600 เมตร จากระดับน้ำทะเลในจุดที่เราเรียกว่าลาวาทาวเวอร์ แล้วจึงค่อยลดระดับความสูงมาจนจบวันที่ 3,900 เมตร จากระดับน้ำทะเลที่บารังโก campsite สาเหตุที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวเข้ากับความสูง 4,000 เมตรบวกๆ ก่อนที่จะฮึดไต่ขึ้นไปอีกรอบนั่นเอง และแน่นอนครับว่าในวันที่3นี่แหละครับที่ขีดจำกัดของร่างกายผมเริ่มถูกทดสอบ เพราะที่ความสูงที่เริ่มเกิน 4,000 เมตร เช่นนี้ นอกเหนือจากสองข้างทางที่เริ่มแห้งแล้งมีแต่หิน ปริมาณออกซิเจนในอากาศก็ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่อง และก้าวแต่ละก้าวก็เริ่มช้าลง ช้าลงยิ่งกว่าวันที่2เสียอีกครับ การพูดคุยกับคนอื่นก็เริ่มลดลงตามไปด้วย เนื่องจากแต่ละคนก็จำเป็นต้องโฟกัสกับย่างก้าวของตัวเองเช่นเดียวกัน ที่ความสูงระดับนี้หากตัดสินใจอะไรผิดพลาดนิดเดียว อันตรายที่เกิดขึ้นก็อาจจะลุกลามใหญ่โตจากโรคแพ้ความสูง ซึ่งอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว ซึ่งความเปลี่ยนแปลงของร่างกายของผมในคืนวันที่ 3 นั้นก็เริ่มชัดเจน แม้ผมจะพยายามกินยาอะเซตาโซลาไมด์และดื่มน้ำเยอะๆเมื่อมีโอกาส แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับการแพ้ความสูงได้อย่างสมบูรณ์ครับ เพราะอีกปัจจัยที่กระทบต่อการปรับตัวของร่างกายมนุษย์ต่อความสูงก็คือการให้เวลาเพื่อปรับสมดุลร่างกายที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลมากๆนั่นเอง หากใช้เวลาแป๊บเดียวในการไต่ความสูงแน่นอนครับว่าร่างกายก็จะปรับตัวได้ไม่ทัน และอาการของการแพ้ความสูงเบื้องต้นนั้นก็จะรุนแรงมากจนถึงขั้นอาเจียนและเดี้ยงไปเป็นวันๆได้เลยทีเดียว ในรอบนี้เราค่อยๆขึ้นช้าๆ ซึ่งไกด์ก็ย้ำนักย้ำหนาในภาษาสวาฮิลีซึ่งเป็นภาษาถิ่นว่า pole pole แต่สุดท้ายก็เหมือนอาการแพ้ความสูงก็เริ่มเข้าเล่นงานผมอยู่ดีแม้จะยังไม่หนักมาก ผมจบคืนวันที่ 3 ด้วยอาการปวดหัวเล็กน้อย เริ่มรู้สึกมึนงง แต่ก็ยังไม่ได้มากมายอะไร แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นหมดแรงอะไรขนาดนั้น วันต่อไปน่าจะไหวละมั้ง ไหนๆไกด์ก็พาเราลดระดับจาก 4,600 มานอนพักที่ 3,900 เมตรแล้วนี่ แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเผาหลอก เพราะการเผาจริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เพราะก่อนเข้านอนในคืนวันที่ 3 ไกด์ก็เริ่มมา brief ถึงเส้นทางในวันที่ 4 ซึ่งเราต้องไต่ระดับไปสู่บาราฟุ campsite ที่ความสูง 4,700 เมตร จากระดับน้ำทะเล โดยที่บาราฟูนี้จะเป็นจุดพักสุดท้ายก่อนที่จะ summit push และจะไม่มีการนอนที่บาราฟู ต้องเริ่มออกเดินทางสู่ยอดเขากันตั้งแต่หัวค่ำของวันที่ 4 กันเลยทีเดียว จากตารางก็น่าจะพอเดาได้แล้วใช่ไหมครับว่า นี่แหละคือจุดที่โหดที่สุดของการเดินทาง เพราะจะไม่มีการนอนพักอีกต่อไปแล้ว ยิงยาวกันข้ามคืนจนถึงยอดเขาเลย นั่นจึงหมายความว่าในเวลาวันกว่าๆ เราจะต้องไต่ความสูงจาก 3,900 จนกระทั่งถึง 5,897 เมตรจากระดับน้ำทะเล หรือร่วมๆ 2,000 เมตร ในสภาพที่ออกซิเจนเบาบางยิ่งกว่าวันก่อนหน้าซะอีก และเมื่อผมข้ามจุด 4,000 เมตร อีกรอบหนึ่งในวันที่ 4 ความสูงก็เริ่มเล่นงานผมหนักกว่าวันที่แล้วซะอีกครับ เพราะก้าวแต่ละก้าวในวันนี้ยิ่งช้าลงไปกว่าเมื่อวันที่ 3 ซะอีก และผมก็เริ่มตามสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มไม่ทัน สายตาผมก็เหลือบไปกวาดไปมองเห็นกลุ่มที่เริ่มทิ้งห่างผมออกไปเรื่อยๆ ในใจก็คิดแล้วครับว่าถ้าเขาไม่กลับมาหาผมล่ะ แล้วผมจะหลงทางกลางเส้นทางที่ความสูง 4,000 กว่าเมตรนี่หรือเปล่า และถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไปที่ความสูงขนาดนี้ ใครจะมาช่วยผม ความคิดฟุ้งซ่านก็เริ่มเกิดขึ้นมาในหัวครับ เลยตัดสินใจออกแรงวิ่งฮึดไปเลยอะอย่างน้อยๆก็จะได้ตามคนอื่นให้ทันนะเผื่อเกิดอะไรขึ้นก็จะได้เกาะกลุ่มกันไว้ แล้วก็ออกแรงวิ่งอย่างสุดแรงเกิดไปประมาณเกือบๆนาที ซึ่งก็ทำให้ผมไล่ตามกลุ่มจนทันในที่สุด และเดินร่วมกันต่อไปจนกระทั่งถึงจุดพักทานข้าวเที่ยงระหว่างทาง ซึ่งนั่นแหละครับคือ moment ที่สิ่งแปลกๆมันเริ่มเกิดขึ้นกับร่างกายผม แม้จะมีอาหารที่น่าทานวางอยู่ตรงหน้าแต่อยู่ๆผมก็เกิดความรู้สึกผะอืดผะอมไม่อยากจะกินซะอย่างนั้นและการนำอาหารเข้าปากแต่ละคำนั้นเป็นไปอย่างยากเย็นเสียเหลือเกินในขณะที่คนอื่นๆนั้นยังคงมีแรงเหลือออกเดินทางต่อไปยังจุดหมายของวันที่4นั่นก็คือบาราฟู campsite ที่ความสูง 4,700 เมตรหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จผมไปถึงจุดนั้นช้ากว่าคนอื่นๆเป็นชั่วโมงและเมื่อผมถึงบาราฟูนั่นแหละครับที่อยู่ๆผมก็เกิดหมดแรงไปซะอย่างนั้นเลยคิดคำที่จะพูดอะไรก็ไม่ออกแล้วทำได้แค่บอกไกด์อย่างยากเย็นว่าผมขอนอนพักในเต็นท์ได้ไหมเลยไม่ได้ไปร่วมพูดคุยกับคนอื่นเพราะผมเริ่มรู้ตัวครับว่าสิ่งไม่ดีกำลังเกิดกับร่างกายผมแล้ว ในใจตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วครับว่านี่ผมทำอะไรลงไปตอนนั้นวิ่งทำไม ทำไมอยู่ๆร่างกายถึงมีสภาพแบบนี้ ถ้าหากว่าจะว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็ต้องตอบว่าการวิ่งสุดแรงเพียงแค่1นาทีที่ความสูงเกิน 4,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนั้นสามารถส่งผลร้ายต่อร่างกายได้ขนาดนี้แล้วฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาจากหลายปัจจัยร่วมกันเรื่องแรกก็คือผมเองซึ่งเป็นคนที่พื้นฐานทางกีฬาแทบไม่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้แม้ผมจะวิ่งและเข้าฟิตเนส 2-3 เดือนก่อนมาที่นี่แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้พื้นฐานระบบแอโรบิกของผมดีเพราะคนที่ระบบแอโรบิกดีนั้นการเผาผลาญพลังงานจะมีประสิทธิภาพสูงมากร่างกายสามารถดึงไขมันมาใช้มากกว่าอาทิเช่นนักวิ่งมาราธอนส่วนคนแบบผมในเวลานั้นร่างกายมีแนวโน้มจะดึงคาร์โบไฮเดรตมาใช้มากกว่าดังนั้นการที่ผมต้องมาอยู่ที่ความสูงขนาดนี้ซึ่งปริมาณออกซิเจนก็ต่ำอยู่แล้วทำให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายชดเชยกับที่มีอยู่น้อยอยู่แล้วในอากาศ ร่างกายก็เลยเหนื่อยง่ายกว่าปกติ ยิ่งมีความล้าจากการต้องอยู่ที่ความสูงเกิน 3,000 เมตรเป็นทุนอยู่แล้วแค่วิ่ง1นาทีก็สามารถดันหัวใจให้เข้าสู่ anaerobic zone ที่ร่างกายเผาผลาญพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนซึ่งจะเป็นการใช้คาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานหลักซึ่งร่างกายก็จะผลิตแลคเตตไอออนเป็นผลต่อเนื่องมาทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการล้ารู้สึกเหมือนมีอะไรเผาอยู่ข้างในกล้ามเนื้อของเราและการที่หัวใจทำงานหนักขึ้นกับความล้าสะสมนี่แหละครับที่มาระเบิดเอาหลังจากวิ่งตอนนั้นเพราะปริมาณแลคเตตท่วมร่างกายผมแล้วร่างกายเคลียร์ออกไม่ทันก็เป็นอาการเดียวกับคนไม่เคยวิ่งแล้ววิ่งได้สักพักแล้วเหนื่อยแทบตายนี่แหละครับหรืออาการที่นักวิ่งมาราธอนเจอปีศาจมากวักมือเรียกที่กิโลเมตรที่30นั่นเองแต่การวิ่งที่ตรงนี้ที่ความสูงขนาดนี้ผลที่ตามมานั้นหนักกว่าระดับน้ำทะเลมากครับเพราะปริมาณออกซิเจนที่ต่ำจะทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้ช้ากว่ามากหากเทียบกับการวิ่งทั่วไปที่พักแค่ไม่กี่นาทีก็หายเหนื่อยแล้วแต่ที่ความสูงแบบนี้อาจต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการพักฟื้นเลยทีเดียวนอกเหนือจากนี้การสูญเสียน้ำยังเป็นอีกสาเหตุที่เร่งความเหนื่อยล้าให้ทวีความรุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นจากการเผาผลาญแบบแอนเอโรบิกหรือผลจากการใช้ยาอะเซตาโซลาไมด์บวกกับการดื่มน้ำน้อยลงเพราะน้ำเริ่มแข็งตัวในเป้น้ำของผมดูดไม่ออกใช่ครับที่ความสูงเบอร์นั้นอุณหภูมิมันติดลบนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนี้จึงทำให้ร่างกายอยากจะหยุดมันซัดตรงนั้นเพราะหากก้าวต่อไปอีกนิดเดียวผมรู้เลยครับว่าความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม มันรู้สึกว่าอยู่ๆสมองก็สั่งว่าอย่าไปต่อหยุดเถอะนะ ไม่ต่างอะไรกับตอนที่ผมวิ่งฟูลมาราธอนแรกในอีก10ปีต่อมาที่ผมมาเจอปีศาจที่กิโลเมตรที่30เอาซะเลยรู้ทั้งรู้แต่ตัวเองก็ดื้อวิ่งที่ความสูงขนาดนั้นแล้วเป็นไงล่ะครับต้องมานอนซมในเต็นท์ตอนที่คนอื่นยังดูชิวๆกันอยู่เลยและในเวลานี้การพิชิตยอดเขาไม่สำคัญสำหรับผมแล้วเพราะว่าตอนนี้ทำได้แต่เพียงคิดว่าผมจะรอดจากสภาพแบบนี้หรือเปล่ามากกว่า ยังโชคดีครับที่ผมเตรียมหลายอย่างมาพร้อมและในเต็นท์ตอนนั้นผมก็ขอน้ำร้อนจากไกด์และเอาผงเกลือแร่ ORS มาชงดื่มเพื่อชดเชยเกลือแร่ที่สูญเสียไปจากการเสียน้ำ และเอาเม็ดกลูโคสที่ผมซื้อจากร้านยาที่อเมริกามาเคี้ยวกินเพื่อฟื้นฟูแหล่งพลังงานสำรองของร่างกายอย่างรวดเร็ว และนอนพักยาวๆห่มถุงนอนหนาๆอยู่ในเต็นท์และขอดื่มน้ำกับไกด์แบบถี่ๆขึ้นมาเพื่อเร่งการฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้จากการลดการสูญเสียความร้อนลดผลกระทบจากการสูญเสียน้ำและลดการใช้พลังงานของร่างกายนั่นเองอีกนัยหนึ่งก็คือเปรียบเสมือนกับกบหรือหมีที่กำลังจะจำศีลนั่นแหละครับต้องลดการใช้พลังงานเพื่อรักษาพลังงานที่ยังเหลืออยู่เอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ด้วยสภาพของผมที่ดูไม่ค่อยจะดีในตอนนั้นไกด์และชาวคณะหลายคนก็เริ่มมาถามผมแล้วครับว่า อยู่เป็นอะไรไปหรือเปล่าผมเองก็ฝืนบอกไปอย่างนั้นแหละครับว่าไอโอเคไม่เป็นอะไรมากหรอก ก่อนที่เวลาประมาณ 1 ทุ่มของวันนั้นทุกคนจะเริ่มไปรวมตัวกันเพื่อทานข้าวเย็นและ brief ถึงการ Summit Push ในคืนนั้นซึ่งปกติแล้วก็จะออก Summit Push กันประมาณสัก 5 ทุ่มแต่จากสภาพที่ดูไม่ค่อยจะดีของผมไกด์ก็เลยคิดว่างั้นก็ Summit Push กันตั้งแต่ 2-3 ทุ่มเลยละกันในตอนนั้นผมเองก็รู้สึกดีขึ้นมานิดนึงแล้วเริ่มพอจะกินข้าวได้แต่เนื่องจากคืนนี้คือคืนที่ต้องทุ่มสุดกำลังเพื่อพาตัวเองพิชิตยอดเขาผมเลยต้องพยายามรวบรวมแรงที่เหลืออยู่เพื่อกินอาหารให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะกินได้และบอกตัวเองว่าต่อจากนี้ความสูงจะเพิ่มขึ้นจนถึงยอดและปริมาณออกซิเจนก็จะต้องลดลงต่อไปอีกจนถึงจุดที่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของระดับน้ำทะเลซะอีกเพราะฉะนั้นบอกตัวเองเตือนตัวเองนะว่าจะมาทำแบบเมื่อเช้านี้ไม่ได้อีกแล้วต้องก้าวแบบช้าๆแม้จะเป็นก้าวช้าๆแบบขยับแทบไม่กี่เซนติเมตรก็ตามก็ต้องทำและผมก็มาทราบตอนนั้นเองครับว่าณจุดนั้นมีสมาชิกในกลุ่มหนึ่งคนขอถอนตัวไม่ Summit Push เนื่องจากไม่ไหวจริงๆแม้ว่าก่อนหน้านั้นผมจะเห็นว่าเขายังดูเดินได้ดูชิลกับผมก็ตามพอผมเห็นเขาถอนตัวตอนนั้นแล้วผมก็เริ่มคิดแล้วครับว่าจะถอนตัวแบบเขาดีไหมแต่ใจที่มันดื้อรั้นและสู้ของผมก็บอกว่ามาถึงจุดนี้แล้วอ่ะสู้สิขอลองสักตั้ง ถ้ามันจะไม่ไหวจริงๆก็บอกไกด์ให้พาลงมาละกันและท่ามกลางสายตาของหลายคนที่ดูจะเป็นห่วงว่าไอ้หมอนี่มันจะไหวหรือเปล่าผมก็เลยบอกทุกคนกลางวงครับว่าผมจะไปต่อและเมื่อ7คนที่เหลือรวมผมพร้อมแล้วที่จะ Summit Push ในคืนนั้นการเดินทางครั้งสุดท้ายสู่ยอดเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นในเวลาประมาณ 3 ทุ่มของคืนวันที่31ตุลาคมในเวลาท้องถิ่นนั่นเอง ทุกคนเริ่มออกเดินกันโดยไม่พูดอะไรระหว่างกันอีกแล้ว เพราะผมเองก็เชื่อว่าแต่ละคนก็อยากจะพิชิตยอดเขา Kilimanjaro ไม่ต่างอะไรไปกับผม และมาถึงจุดจุดนี้แล้ว อะไรที่ทำได้เพื่อรักษาพลังงานของตัวเองก็ต้องทำทั้งนั้นครับ บรรยากาศในคืนนั้นก็เลยเงียบและวังเวงแบบบอกไม่ถูก แม้จะมีคนอยู่รอบตัวผมทั้งคณะรวมถึงไกด์และลูกหาบด้วย ผมเองก็เช่นกันครับ ด้วยความที่ตัวเองแทบจะขาดใจตายมาก่อนหน้านี้ ต้องคอยย้ำคอยเตือนคอยบอกตัวเองเสมอว่าถึงจุดนี้แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกแล้วนะ อย่าได้ทำอะไรบ้าๆเหมือนเมื่อเช้าอีกเป็นเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวอีกแล้ว และ summit push ของผมนั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่ในเวลานั้นผมไม่สนใจเดือนปีฟ้าดินแล้วครับ สมองผมตอนนั้นทำได้เพียงแค่จดจ่ออยู่กับสองเท้าแค่นั้น เพราะผมไม่เหลือพลังงานอะไรให้คิดถึงเรื่องอื่นอีกแล้ว แม้สองเท้าของผมจะก้าวไปอย่างเชื่องช้า แต่ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆ จนในที่สุดผมก็ผ่านความสูง 5,000 เมตร จากระดับน้ำทะเลไปได้ แต่ก็ทำได้เพียงแค่ยินดีเพียงในใจและก้าวต่อไปเท่านั้น และท่องคำภาษาสวาฮิลีว่า pole pole ซึ่งแปลว่าช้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 าๆประหนึ่งว่าผมกำลังสวดมนต์หรือเดินจงกรมประมาณนั้นเลยทีเดียว อย่างน้อยก็เพื่อให้ผมมีอะไรไว้จดจ่อมากกว่าความเหนื่อยล้า หรือว่าความเจ็บปวดที่กำลังรอผมอยู่ตรงหน้านั่นเอง เดินมาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งอยู่ๆท้องฟ้าก็เริ่มสว่างขึ้นมา และพอผมเริ่มเห็นพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า แต่เมื่อมองดูความสูงจากนาฬิกา เฮ้ย มันยังอยู่ที่แค่ 5,500 เมตรจากน้ำทะเลเองเหรอ ต้องขึ้นอีก 400 เมตรเลยเหรอ ถึงจุดนี้ผมเริ่มท้อแล้วครับ แต่ละก้าวของผมเหมือนแทบจะหยุดแบบจริงจัง แต่เมื่อผมบอกกับตัวเองไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าแม้จะก้าวได้แค่นั้นก็ยังต้องก้าวต่อไป คำปฏิญาณที่ให้ไว้กับตัวเองตอนนั้นยังทำให้ผมก้าวต่อไปได้ แต่พอเงยหน้ามองทางข้างหน้า โอ้โหทำไมมันชันแบบนี้ แล้วตัวผมก็ก้าวได้แค่นี้มันจะถึงไหม มีแต่ความท้อใจที่ถาโถมเข้ามาว่าเมื่อไหร่ผมจะเห็นป้ายแสดงความยินดีที่ผมอยากจะเห็นสักทีนึง มีแต่ทางชันๆที่มันอยู่ตรงหน้าผม เมื่อไหร่มันจะหมด แถมยังเริ่มเห็นนักปีนเขาที่เริ่มสวนทางกับผมในขากลับมากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าผมจะไปไม่ถึงกันแน่ ตอนนี้ยังอยู่แค่ 5,500 เมตร มันจะทัน 9 โมงเช้าไหม ถึงไหม ผมก็ยังตอบไม่ได้ แต่เวลาประมาณ 6 โมงครึ่งนั้น ผมก็ได้ยินเสียงสวรรค์จากนักปีนเขากลุ่มหนึ่งที่สวนทางกับผมลงมาว่ายูอย่าท้อนะ อีกแป๊บเดียวยูก็จะหมดส่วนชันๆตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นทางราบๆยาวๆจนถึงยอดเลย คุณอย่าเพิ่งหมดหวังนะ คุณทำได้แน่ๆ แม้จะฟังดูให้กำลังใจ แต่ด้วยภาพทางชันๆที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันทำให้ผมไม่อยากจะเชื่อคำที่เขาบอกผมอย่างนั้นเลย แต่หลังจากนั้นไม่กี่นาที ทางราบที่เขาพูดถึงก็มาปรากฏอยู่ตรงหน้าผมจริงๆ ยอดเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้ว แม้จะดีใจมาก แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นผมอยู่ที่ความสูง 5,700 เมตรจากน้ำทะเลแล้ว อย่าดีใจตื่นเต้นจนวิ่งอีกเชียวละ ก็เลยเก็บความดีใจเอาไว้ในใจเหมือนเดิม และยังคงก้าวต่อไปเหมือนซอมบี้เหมือนผีดิบแบบแทบไม่ขยับทีละไม่กี่เซนแบบเดิมอย่างนั้นนั่นแหละครับ ในส่วนของทางราบในช่วงสุดท้ายนี้ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้ว บรรยากาศรอบๆ ก็เริ่มเห็นธารน้ำแข็งบนยอดเขาสูงอยู่รอบๆตัว ที่เขาว่ากันว่าอีกไม่กี่ปีธารน้ำแข็งเหล่านี้ก็จะละลายหายหมดเพราะภาวะโลกร้อน ผมเดินไปเรื่อยๆอย่างมีความหวังเพราะคำพูดปลอบประโลมของนักปีนเขาที่สวนทางมาเมื่อก่อนหน้า มาถึงจุดนี้แล้วต้องทำได้สิ จริงไหม และในที่สุดเมื่อเวลาประมาณ 8:50 ผมเริ่มมองเห็นป้ายไม้ลิบๆ เอ๊ะ ป้ายไม้กลางภูเขาสูงแบบนี้ มันต้องเป็นป้ายบอกว่าเรามาถึงแล้วแน่ๆ ผมว่าไม่ผิดแน่ๆ มันต้องใช่ เราทำได้แล้ว ความรู้สึกดีใจตื้นตันใจมันพรั่งพรูออกมาจนผมเองก็พูดแทบไม่ออก ก็เลยลงเอยเหมือนที่ทุกท่านเห็นในคลิปตอนเปิดตอนนั่นแหละครับ และในที่สุดผมก็คือผู้พิชิตยอดเขา Kilimanjaro อย่างเป็นทางการเมื่อเวลาประมาณ 8:58 น. 2 นาทีก่อนที่ผมจะถูกบังคับให้หันหลังกลับตามกฎหมายของประเทศแทนซาเนียในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2557 ผมทำมันได้จริงๆครับในที่สุด โอ้ยกว่าจะได้ยากเย็นซะเหลือเกิน สำหรับผมแล้วการเดินทางสู่ยอดเขา Kilimanjaro คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดสิ่งหนึ่งในชีวิต เชื่อไหมครับว่าผมภูมิใจยิ่งกว่าการจบปริญญาเอกซะอีก เพราะเดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์เดินชนกันเต็มบ้านเต็มเมืองในบ้านเราแล้ว แต่การพิชิตยอดเขา Kilimanjaro นั้นคือสิ่งที่น้อยคนจะมีโอกาสได้ทำหรือหากมีโอกาสได้ทำก็ไม่ใช่ว่าใครๆจะทำมาได้ทุกคน ต่อให้มีเงินก็ใช่ว่าจะทำมาได้ทุกคน เพราะนี่คือแบบทดสอบความอดทนของร่างกายและจิตใจของมนุษย์อย่างแท้จริง และต้องมีสองสิ่งนี้คู่กันจริงๆนะครับ ต่อให้ใจพร้อม หากร่างกายไม่ได้ฟิตมาก่อนหน้า สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในวันที่ 4 อาจจะรุนแรงกว่าที่ผมเจอก็เป็นได้ หรือต่อให้ร่างกายพร้อมไปไหว แต่ใจไม่สู้ถอดใจจากภาวะอาการต่างๆที่เริ่มถาโถมเข้ามา ก็ไม่มีอะไรที่จะพาสองขาก้าวข้ามความทรมานของการ summit push ข้ามคืนในสภาวะออกซิเจนต่ำๆอย่างนั้นก็เป็นได้ เพราะต่อให้คนที่แข็งแรงที่สุดก็ไม่สามารถเอาชนะขีดจำกัดนี้ของธรรมชาติได้ง่ายๆนั่นเอง นอกจากด้วยพลังใจอันแข็งแกร่งของเขาเท่านั้น และพลังใจที่แข็งแกร่งนี้แหละครับที่ทำให้อีก10ปีต่อมา ผมสามารถวิ่งจบฟูลมาราธอนแรกในชีวิตได้ ทั้งๆที่ร่างกายก่อนหน้านั้นผมแทบจะไม่พร้อมเลย และนำมาสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตดังที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนที่3นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Kilimanjaro หรือว่ามาราธอนสองสิ่งนี้มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือชีวิตคนเราไม่มีทางลัดครับ หากมุ่งเน้นจะสำเร็จเร็วผมเชื่อครับว่าก็คงทำได้แหละ แต่ผลกระทบจากความรวดเร็วนี้อาจเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง เหมือนที่ผมเจอเมื่อวันที่ 4 ที่ Kilimanjaro ก็เป็นได้ เพราะชีวิตคนเราไม่ใช่การวิ่ง sprint ไม่ใช่การวิ่ง fun run แต่มันคือการวิ่งมาราธอนต่างหาก เพราะเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าระหว่างทางเราจะเจอกับอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ปรับชีวิตเราให้เข้ากับสิ่งที่เราต้องเจอระหว่างทาง หรือว่าเตรียมตัวเองให้พร้อม ปีศาจมาราธอนก็พร้อมที่จะเล่นงานได้ทุกเวลา ดังนั้น การที่เราจะจบมาราธอนอย่างสวยงามได้ จึงต้องไปอย่างช้าๆหน่อย แต่มั่นคง และ enjoy สองข้างทางระหว่างวิ่งให้ได้ตลอดไปนั่นเอง และเส้นทางชีวิตของแต่ละคนนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดครับ เพราะอย่างที่กฎทางเทอร์โมไดนามิกส์ว่าเอาไว้ว่า state function นั้นไม่ขึ้นกับเส้นทาง ค่าของความสำเร็จสุดท้ายกับจุดเริ่มต้นนั้น ก็เหมือนกันอยู่ดี เหมือนกับว่าไม่ว่าผมจะใช้เส้นทางง่ายหรือยาก หากผมไปถึงยอดเขา ผมก็คือผู้พิชิต Kilimanjaro ไม่ต่างกับคนอื่นนั่นเอง และวลีภาษาสวาฮิลีที่ว่า pole pole หรือช้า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 นั้นเป็นอะไรที่ติดหูและให้แง่คิดอย่างมาก โดยเฉพาะเวลาปีนภูเขาอย่างเช่น Kilimanjaro แห่งนี้ ถ้าจะแปลวลีนี้เป็นภาษาอื่นๆ เช่น 慢慢点 Медленно ในภาษารัสเซีย Despacio ในภาษาสเปน slowly ในภาษาอังกฤษ หรือช้าช้าในภาษาไทย ล้วนแล้วแต่สามารถปรับใช้กับชีวิตในหลาย ๆ บริบทของวัฒนธรรมเช่นเดียวกันครับ Хорошо, 我觉得这是 fin the episode. Stay tuned for the next one. Хорошо, 我觉得这是 fin the episode. Stay tuned for the next one. เอ๊ะ ผมทิ้งท้ายแปลก ๆ นะครับสำหรับคลิปวันนี้ ตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนาะเหมือนจะยำใหญ่ 5 ภาษาไว้ในประโยคเดียวเลย ก็ลองมาติดตามกันต่อไปนะครับกับ Markov Talk The Memoryless Podcast ขอเชิญผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทาง YouTube หรือติดตามฟังได้ทาง Spotify และ Apple Podcast และติดตาม Markov Talk The Memoryless Podcast ได้ทาง Facebook IG และ TikTok เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในทุกๆตอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ Пока Adios 再见 Goodbye และสวัสดีครับ